สวัสดีครับ ชาว Livelihood Life วันนี้เราเดินทาง หลายร้อยกิโล หนุ่มลุ่มเจ้าพระยาเดินทางไกลหลายร้อยกิโล มาเยี่ยมชม วัดหนองแวง ตั้งอยู่ณใจกลางจังหวัด ขอนแก่น ริมบึงแก่นนครมีความสวยงามเพียงใดงดงามเพียงใด เราจะไปดูบรรยากาศกันณบัดนี้ เชิญครับ
จุด
เราเข้ามาด้านใน
ดอกไม้ธูปเทียนท่านจะบูชา
ปึ๊บ
ก็ตามกำลังศรัทธาของท่าน
ความสว่าง ด้านในก็
5บาท 10บาท20 บาท100บาท
ประมาณนี้
ได้ทั้งนั้น ไม่มีไม่เป็นไรยกมือใส่หัวสาธุ
คนก็ทำบุญ
อนุโมทนาบุญ
ทุกวันทุกวันทุกวัน
เป็นบุญเป็นกุศล
เราเคยมาที่นี่นะครับ
ทางวัดของเราอำนวยความสะดวกให้
เคยมาที่ฐานบุญที่นี่
ท่านได้นำมาไหว้พระเครื่องไหว้สักการะก็คือดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบรรณาการ
นานแล้ว นานขนาดที่ว่าหวยที่ออก 99997 นั่นแหละ
ได้นำเข้ามาแล้วก็กราบ
แต่เราไม่ถูก 9ชั้น
ลงตรงหน้า
ประมาณนี้ครับ
บุษบกตรงกลาง อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
คือ ตู้บริจาค
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิก็กราบลงหนึ่งครั้งสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ครับ ชื่อ ทุกชื่อ ลง ที่นี่
ก็กราบลงหนึ่งครั้ง อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ กราบลงสามครั้งแล้วก็กล่าวนโมสามจบ
ก็
แล้วค่อยตั้งจิตอธิษฐาน
เราก็ไหว้พระ
กล่าวคำบูชาขอพร
ไหว้พระ
หรือตั้งจิตอธิษฐาน
ไหว้พระ
แล้วค่อยวาง
ลูกแก้ว
เครื่องสักการะคือดอกไม้ธูปเทียนไว้
แสงไฟสวยมาก
ที่
แสงไฟสวยงามมาก
พาน รองรับ
9ชั้นเหมือนกันฉัตร9ชั้นความสว่าง9ชั้น
ท่านจะร่วมบุญตรงส่วนไหนก็ขอเชิญได้
นี่คือ
มีหลายจุด
สายศรัทธา
มีตักบาตรก็
สายบุญ
108ตักบาตรพระประจำวันเกิด ต่อชะตา อายุต่ออายุของตนเอง ก็ขออาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แล้วก็กราบไหว้สักการะแล้ว
ที่ท่านเคารพที่ท่านบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ชำระค่าน้ำค่าไฟ
พระบรมสารีริกธาตุ
ณ
และ
เจดีย์9ชั้น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน
ขอขอบพระคุณ
พระมหาธาตุ9ชั้น พระมหาธาตุแก่นนครอนุสรณ์สาธุชนแห่งนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
นี่คือ ชั้นที่หนึ่ง
อายุมั่นขวัญยืนได้บำเพ็ญบารมีต่อไป
ชั้นที่หนึ่ง สวยงามพอสมควร
ขอ อนุโมทนา
ผู้คนก็
ท่านที่ได้มีชุดสังฆทานแล้วก็นำมา ตรงจุดนี้ ได้ถวายพร้อมเพรียงกัน
นี่คือหลวงพ่อ
ถ้ายังไม่มีก็ขอเชิญเจริญพรไป
องค์ที่ ผู้ก่อตั้ง
หยิบ
รวบรวมศรัทธา
ไปเลือกบูชา
รวบรวมกำลังรวบรวมปัจจัย
เรียกว่าบูชาเนาะ
ของมหาชนสาธุชน
แล้วก็หยิบมาได้ บูชาเท่าไหร่ก็หย่อนปัจจัยลงในตู้บริจาคก็จะได้กล่าวคำถวาย เสร็จแล้วก็จะได้กรวดน้ำอุทิศ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับบรรพบุรุษทั้งหลาย บางทีเราไม่รู้เราไม่เห็น ดวงวิญญาณ ทั้งหลาย จะได้อนุโมทนาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำนี้ จะได้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็จะได้ให้พรแก่พวกเราที่ทำด้วยได้สุขกายสบายใจ
กว้าง ขวางพอสมควร ล่างก็
จุดนี้ที่พร้อมแล้วก็
ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป
ประนมมือขึ้นกล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน
เป็น พระ อรหันตธาตุ หลายๆพระองค์ จากอัฐิกลายเป็นแก้วนี่คืออรหันตธาตุ หลายๆพระองค์ บางองค์อาจจะเสด็จมารวมณสถานที่แห่งนี้
จะยกเครื่องสังฆทานขึ้น กล่าวคำถวายว่าตามอิมานิ
งดงามมาก
มะยังพันเต
นี่คือพระบรมสารีริกธาตุ
สังฆทานานิ ติจีวรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
วันนี้
ติจีวรานิ
ฝนตกคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ถวาย สังฆทานผ้าไตรจีวร จตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทาน ผ้าไตรจีวร จตุปัจจัยกับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์
แก้ว
เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก้ว
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
จักรพรรดิ สีเขียว
มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
งาม
ครูบาอาจารย์
จัดไว้อย่าง
ลูกหลานญาติมิตร
เป็นระเบียบเรียบร้อย
และท่านผู้มีพระคุณ มีทวยเทพ เทวาอารักษ์
ก็มีช้างเสี่ยงทาย
เจ้ากรรมนายเวร
สามเชือก
เป็นต้นด้วย
ผู้ที่ชอบเสี่ยงทายก็
สิ้นกาลนานเทอญ
ลองยกลองทดสอบกำลังได้
สาธ
สำหรับผู้ที่
ุ
สาธุกับทุกคน
นำมาถวาย
ที่ได้ผ่าน มีความสะอาดมีความสว่าง มีความสวยงาม พระพุทธองค์ใหญ่ ชินราชองค์ใหญ่
ภวโกวินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีฆายุ ลัง
สาธุเราก็ได้รับพรร่วมกับผู้ที่
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติภวันตุเต
ถวายสังฆทาน กับการให้ทานของเราณ สถานที่แห่งนี้ด้วย เป็นสุขเป็นสุข ด้านบนก็เป็นภาพถ่าย ไม่ใช่ภาพเขียน ฝาผนัง ความเป็นมาเรื่องเล่า ต่างๆของประเพณีวัฒนธรรมคนอีสานของถิ่นอีสาน อันนี้คือภาพเขียน ฝาผนัง ประวัติความเป็นมาความศรัทธาประเพณีบุญต่างๆ ของชาวไทยอีสาน ชาวไทย นี่คือต่อไปก็ประตู ทางเข้าขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง เรากะว่าจะขึ้นไปถึงชั้นที่9ไม่รู้จะ ถึงชั้นไหนเพราะว่ามันก็ บ่ายเย็นแล้วครับ พี่เขาก็ทำความสะอาดแล้วก็ขออนุญาตขึ้นไป ได้เรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆได้ นี่ฝนตกนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะแม่น
ครับ ครับผม
ฝนตกเนี่ย คนก็บ่ค่อยมาเนาะ
ครับ นี่ก็ณชั้นสอง ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ก็จะ รอบ มันกับทาง เดินรอบ รอบได้เดินรอบรอบทิศได้ ก็อยู่ประมาณนี้ นี่เพียงแค่ชั้นสอง ก็อยู่ประมาณนี้ เราต้องเข้าไปประตูด้านในนะ ถึงจะขึ้นไปสู่ด้านบนได้ อีกประตูหนึ่ง นี่ก็จะทำ เว้นวรรคเข้ามาดูข้างนอกได้ เราจะกั้นตรงนี้ไว้ แล้วก็ให้เดินรอบได้ ชั้นสองก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มีองค์พระ เยอะแยะมากมาย มีองค์พระเยอะแยะมากมาย ที่ตั้งให้สักการะบูชา นี่ ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ก็ เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ ให้คนเข้ามากราบไหว้สักการะ องค์พระก็ ผู้ที่ให้ทานมาก็เอามา ตั้งรวม เพื่อที่กราบไหว้สักการะบูชา ในชั้นสองนี้ อันนี้ก็มี อันนี้เป็นงาน ไม่ใช่ของจริงเป็นงาน ที่เขาทำขึ้นมา แต่เนื้อเขาเนี่ยอาจจะ เป็นเรซิน ไม่มีชีวิต ไม่ได้ก่อประกอบจากสิ่งมีชีวิต ก็จะมืด นิดๆนี่ เป็นปางเปิดโลก ปางเปิดโลกพระจักรพรรดิเปิดโลก ยุคนี้เป็นยุคแห่งการเปิดโลก โลกธาตุ ท่านก็ว่ากันงั้น มีคำสวดมีคำ อธิษฐานจิต สวยสดงดงามมาก มีองค์พระ เดินล่อไปยันนู่นเลย ล่อไปยันนู่น ก็มีงาน หัตถกรรม การจักสาน อันนี้คือร่วมสมัย ความเป็นมาของ ชาวอีสาน ก็มีเชี่ยนหมาก มี อะไร เรียกว่าแอบยาเหรอ แล้วก็มีกระดิ่งควาย เป็นของวัตถุโบราณแล้วนะทุกวันนี้100 ปี100 ปีก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณแล้ว เก็บรวบรวมไว้ให้ลูกหลานได้ดู อันนี้ก็มีอะไรเครื่องถักทอ ผ้า เขาเรียกอะไร นั่นแหละถักทอผ้า ประมาณนี้ ก็มีไซ โอ้นี่ไซโบราณ คงจะเกือบ100 ปีแล้วมั้ง ก็มีศิลปวัตถุ เข้าไปในซอกซอย ก็เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดู ทุกวันนี้มีก็อาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้ อันนี้เคยเห็นตอนเป็นเด็ก นี่เขาจะ เอาไว้ อะไร สูบตักน้ำ นี่ กระติบข้าวก็เลย เป็นของเก่าของโบราณวัตถุโบราณ ในชั้นนี้เหมือนพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตู้คัมภีร์ใบลาน ตู้คัมภีร์ใบลานเก่า100 กว่าปีมั้งเก่าได้ขนาดนี้ แต่วันนี้ไม่ได้บรรจุคัมภีร์แล้ว ตั้งอนุรักษ์ตั้งโชว์ อันนี้ก็ ใบลานที่เขาไว้ พระท่านเทศบุญพเวทมหาชาติงานบุญมหาชาตินั่นแหละ ก็จะทำเป็นผูกเป็นผูกไว้อย่างเงี้ยเก็บไว้ เวลาถึงงานบุญคงจะออกมา เทศเป็นหลายกันด้วยกัน ก็จะเป็นนี่แหละหนังสือใบลาน นี่ก็คือ พระครูสารธรรมนิเทศ หลวงปู่มา ญาณวโรแต่ท่านอยู่นี่ได้ไงนะ ท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดศิลภูมิ นะรูปถ่ายท่าน อันนี้เป็นครูอาจารย์เป็นสังฆมิกของหลวงพ่อองค์นี้อันนี้ก็คือ ทุกคน ต้องได้เข้า <laughs> อนิจจังทุกขังอนัตตา ปลดปล่อยวางในชีวิตนะนี่นะ ก็ลายลง แล้วก็มีองค์พระ นี่คือเขาเรียกว่ามรณานุสติ อย่าตื่นกลัว ทุกคนน่าจะ เห็นมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว นะ แล้วก็ชั้นที่ห้า ชั้นที่ห้าชั้นที่ห้า กระโดดข้ามขั้นนี้ก่อนเลย ชั้นที่ห้า ขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ชั้นที่หก Open the door ชั้นที่หกนะ บึงน้ำก็ ค่อย ชัดเจนชัดเจน นี่คือบรรยากาศเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น บึงแก่นนคร นู่น ถ้าอยากเห็นความ กว้างไกล ความกว้างใหญ่ของ จังหวัดขอนแก่นก็ต้องขึ้นมาเจดีย์นี้ก็จะได้เห็น วิวข้างล่าง วิวข้างล่างสุดอลังการ โอ้ สูงพอสมควร น่ากลัวและก็สวยงาม อยู่ในวาระเดียวกันนะ บึงแก่นนครสวยงามมาก นี่คือวิวจังหวัดขอนแก่น ดูด้านนี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นมณฑปสูงขึ้นไปก็จะเป็น ชั้นสูงสุดละ เรา ก็จะขึ้นไปณชั้น ที่789 789นี่คือบรมอาจารย์ ผู้ที่อบรมบ่มนิสัย พวกเรา อดีตเจ้าวาดหลายๆองค์ ก็จะเป็นรูปปั้น ให้เป็นเครื่องระลึกถึงคุณธรรมงามความดี ก็อยู่ในชั้นนี้นะครับ เราไปต่อ 7ชั้นที่7 ก็จะขึ้นมา สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะมีพี่คนหนึ่งเขาคงเหนื่อย <laughs> ครับผมนั่งพักแล้ว ทำความสะอาดด้วย ดูแลที่นี่ด้วย ผมก็ จะขึ้นไปณชั้นสูงสุด ของเจดีย์ ของวัดบ้านแหวง หรือเจดีย์แหวง บนไหล่ก็มีกระเป๋า ก็ต้องไปปีน ไปปีนไปปีน ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป นี่ อันนี้ก็เหลียวเล็ก มองขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็เป็นจตุรมุข ประตู เราขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว นี่คือชั้นที่9ชั้นที่9ก็เป็น มณฑป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มาสักการะ สักการะ สาธุ ชั้นที่9เมื่อ หลายปีที่แล้วเคยมานะครับ เคยมาที่นี่ ก็มาที่ฐานะ คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ นี่แหละ ก็ขอพรพระองค์ท่าน ขอพรพลังงานบุญ ในทานศีลภาวนาพระองค์ท่านนั่นเองที่นี้ นี่เราก็มาบูชาท่านพระองค์ท่าน นะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิ อิทะปฏิจิตา พุทธทาติโย ตัสสานุภาเวนะ สัพพัทธะ สัทธาโสติภวันตุเมสาธุ ที่ชั้นที่9ดูบรรยากาศจังหวัดขอนแก่น นี่คือมณฑป ชั้นที่9เลยนะครับ หลายปี มาแล้วก็เคยมาสถานที่แห่งนี้ มาบูชาสักการะ มาให้ทาน มาร่วมบริจาคะ มาทำจิตให้ผ่องใสข้างล่างสูงเรียบๆมากเลย โอ้หลายร้อยเมตร สูงมาก เป็น100 เมตรอะ นี่คือบรรยากาศ จังหวัดขอนแก่น ตึกรามบ้านช่อง นี่คือบึงแก่นนคร นี่คือเจดีย์ บ้านแวงเจดีย์บ้านแวง เมื่ออดีตเคยขึ้นมาถึงชั้น 9ทุกคนก็จำได้ว่าที่ลอตเตอรี่รัฐบาลเขาออก99997นั่นแหละ เคยมาขอพรที่นี่ ไม่เคยมางวดนั้นก็ นั่นแหละ อย่างที่ว่านะไม่ถูก แต่ก็ดี เราได้มาสักการะ จะได้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่ได้หลงไหลในชีวิตเกินไป ประมาณนี้ บึงแก่นนครข้างหลังดู น้ำ ใส สวยไหม สวยมาก บรรยากาศด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอ้ จังหวัด ขอนแก่น ดูบรรยากาศ ไกลริบลิ่วเลย หลังวันฝนตกพรำๆฝนตกหนักด้วย Heavy rain แต่ก็ยัง สวยงามไม่มีแสงแดดแต่ก็ยังสวยงาม มืดๆครึ้มๆแต่ก็ยังสวยงามขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคน ที่ติดตาม ศรัทธาของวันนี้ ที่ติดตามเยี่ยมชมในศรัทธาของวันนี้ บรรยากาศ หากอยู่ไม่ไกลหรือว่ามีความศรัทธามีความมุ่งมั่นที่จะมา ก็มา เที่ยวชมสักการะทำจิตที่ผ่องใสได้ณ วัดแวงจังหวัดขอนแก่น ข้างริมบึงแก่นนคร เป็นจุดสังเกตจุดทัศนาได้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ก็ลงมาจากชั้น 9 แล้วนะครับ พ่อนั้นก็ให้พร
ทำกิจการอันใดก็ให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
พ่อให้พร พ่อให้พรทุกคนทุกคนที่มาถวายสังฆทาน
เด้ อ
เราก็ได้รับพรด้วยสาธุด้วย
ท่านที่
ทุกท่านทุกคนร่วมสาธุโมทนา
ได้ชุดสังฆทาน
ครับ
แล้วก็เชิญ
บรรยากาศข้างในก็สว่างไส
นำมาที่จุด ถวาย
สวยงามพอสมควร
ตรงนี้
นี่คือลงมาจากชั้น
จะได้
9 แล้ว
ถวายพร้อมเพรียงกัน
บรรยากาศก็ ความศรัทธา ประชาชน อยู่ด้วยความศรัทธา
ขยับเข้ามา
แล้วก็ นมัสการทุกชั้นทุกชั้นเป็นที่เรียบร้อยเราก็ เดินทาง ไปต่อ จุดมาลง ทุกคนมาด้วยความศรัทธาทุกคนมาด้วยความ บริจาคะทำใจให้สงบ นี่คือ วัดแวงเราอยู่ชั้นหนึ่งข้างในเราจะไปข้างนอกแล้ว ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน ทีมงาน Livelihood life ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมชม กราบสักการะเจดีย์บ้านแวงด้วยกัน หากท่าน
สัปปะริคารา
มีความสงบจิตสงบใจอยู่บ้าง
ภิกขุสัง
มีความอยากมาเยี่ยมชมกราบไหว้สักการะอยู่บ้างท่านอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ
สาธุ
ขอบคุณมากครับทุกท่านทุกคนขอบคุณครับผม
ภิกขุสังโฆ